ยาอะไรของมึงวะเหมือนยาแก้ปวดใส่ในโปรเลย
กูเรียกว่ายาเทวดา K52 กินปุ๊บฉลาดปั๊บเลยเว้ย
เรียกผมมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
สายรายงานว่ามียาเสพติดชนิดใหม่ มาระบาดในพื้นที่ของเรา มีความคืบหน้ายังไงคุณก็มารายงานผมนะ
รับทราบครับสารวัตร
ยาตัวใหม่ feedback ทางนู้นเป็นไงบ้างวะล็อตใหม่กำลังผลิตอยู่ อีกไม่นานก็ส่งได้ ใครขวางทางมึงจัดการแม่งให้หมดเลย
ตั้งใจเรียนแล้วกัน เอาเกรดดีๆมาให้ป๊ากับม้าเขาจะได้เลิกบ่น
แล้วทำไมต้องแคร์แค่เรื่องเกรดด้วยล่ะเฮีย เกรดไม่ใช่ทุกอย่างในชีวิตนะ
พบยาปริศนาชนิดใหม่ที่กำลังระบาดอยู่ในหมู่วัยรุ่น
ทำไมมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นวะพี่ ก็รู้ๆกันอยู่เป็นฆาตกรรมอะพี่ แค่นี้พี่ดูไม่ออกเหรอ
ผมให้เวลาคุณอีกแค่1 อาทิตย์ ถ้าคดียังไม่คืบหน้า ผมจะเปลี่ยนทีมอื่นมาทำแทนคุณ
ตัวเองเป็นอะไรไปเขาจะทำยังไงตัวเองไม่นึกถึงใจเขาบ้างเลยเหรอ